ไดรเวอร์ Yonex Royal E-Zone สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้เปรียบเสมือนรถสปอร์ตหรูที่สร้างมาเพื่อนักกอล์ฟเฉพาะกลุ่มครับ ไม่ใช่สำหรับทุกคน มันเหมาะกับใคร เหมาะสุดๆสำหรับนักกอล์ฟซีเนียร์หรือใครก็ตามที่มีความเร็ววงสวิงไม่สูงมากนัก และมีจังหวะการสวิงที่นุ่มนวลไม่กระชาก มันดีอย่างไร จุดเด่นสุดๆของมันคือ ความเบาครับ เบามากๆ ทั้งหัวไม้และก้านทำให้เราสามารถเพิ่มความเร็วหัวไม้ได้ง่าย ๆ โดยไม่ต้องออกแรงเยอะขึ้นเลย ผลลัพธ์ก็คือ ตีไกลขึ้น หัวใจสำคัญอีกอย่างคือก้านไม้ครับ Yonex ออกแบบก้านรุ่นนี้มาเป็นพิเศษ มันช่วยเรื่องจังหวะการสวิงทำให้รู้สึกว่าโหลดพลังได้ง่าย และดีดลูกออกไปได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังชดเชยความผิดพลาดได้ดีด้วยครับ คือถ้าตีไม่โดนกลางหน้าไม้เต็มๆ ลูกก็ยังลอยตรงและไม่เสียระยะไปมากนักทำให้เกมสนุกขึ้นเยอะ ไม่ต้องหัวเสียบ่อยๆ ถ้าคุณเป็นนักกอล์ฟที่มีวงสวิงสบายๆ ไม่ได้เร็วปื๊ดปราด และอยากได้ระยะทางที่หายไปกลับคืนมาแบบง่ายๆ พร้อมความสนุกในการเล่นที่มากขึ้น ไดรเวอร์ตัวนี้คือคำตอบที่ใช่เลยครับ เป็นการลงทุนในเทคโนโลยีที่ช่วยให้เกมง่ายขึ้นจริง ๆ
สนใจก้านโมพรีเมียมไม้กอล์ฟมือสองสภาพดีจากญี่ปุ่น ไปที่ golf shaft online จากนั้นคลิกที่ขีด สาม ขีด และคลิกที่ price list มีสินค้าให้เลือกหลายร้อยรายการ